ถ้าคุณทำ ยูทูบกับทำ TikTok พร้อมกัน อย่าทำแบบนี้เด็ดขาดนะคะ อย่าทำแบบนี้ในที่นี้หมายถึงอะไรนะคะ อย่าทำแบบนี้คือห้ามนำวิดีโอจาก TikTok ไปลงใน YouTube เด็ดขาดนะคะ เพราะเราไม่แน่ใจว่าเพลงที่เราเอาไปลงเนี่ยติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะ อันนี้เราต้องไปเช็คเพลงอีกทีนึงนะคะ เพลงที่ได้รับการที่เอาไปลงใน TikTok เนี่ยเขาได้ทำการซื้อลิขสิทธิ์มาแล้ว ซึ่งสามารถใช้ได้เฉพาะในแอป TikTok เท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่ดึงวิดีโอแล้วเอาไปโพสต์ใน YouTube เนี่ยนะคะ ก็ต้องไปอ่านกฎ YouTube อีกทีนึงนะคะว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า อันนี้อันตรายมากเลยนะคะ คนที่ทำ YouTube จริงๆเนี่ยเขาจะรู้นะคะ ข้อนี้คือต้องระวังมากๆเลยเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนะคะ อันนี้ฝากคนที่ทำ YouTube ด้วยนะคะ กับทำ TikTok ด้วยกันเนี่ย ห้ามเอาวิดีโอจาก TikTok เอาไปลงได้แหละ แต่ก็ต้องดูนิดนึงว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะ เกี่ยวกับเพลงเนาะ ฝากไว้นิดนึงค่ะ